สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมจอมยุทธ์ถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะมีคนถามว่าวงแหวนวิญญาณ 10,000 ปีนะครับผมหาได้จากไหนบ้างนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกว่าวงแหวนวิญญาณคืออะไรครับพี่ก็คือคล้ายๆกับเป็นรูนครับผมหรือว่า option เสริมให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็ทางเกมนะครับจะเรียกว่าวงแหวนวิญญาณนะครับผมซึ่งความเก่งนะครับก็ยิ่งปีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโหดนะครับผมและวงนะครับผมที่มีแบบว่าคำถามออกมาเยอะที่สุดก็คือ 10,000 ปีนะครับผมหายังไงนะครับผมซึ่งหาไม่ยากเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับผมเราเข้ามาที่ฝึกฝนนะฮะแล้วก็ สังหารอสูรวิญญาณนะครับผมเพียงเรากดตีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมความยากก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แบบวงแหวนของอายุนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็อย่างเช่นตอนนี้เราตีไป37ครั้งใช่ไหมครับพอลงเป็นครั้งที่38นะครับปีก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วทำให้เราได้แหวนดีๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้นนะฮะเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับว่าในการเล่นอันนี้ครั้งหนึ่งนะครับจะทำให้เราได้ของดีขึ้นนะฮะและอีกวิธีหนึ่งนะครับผมในการหานะครับผมแหวน 10,000 ปีนะครับสำหรับสายเพิ่งมาเล่นนะครับผมหรือว่าสายฟรีนั่นแหละก็คือกดเข้ามาตรงนี้เลยครับผมนี่ครับผมไลฟ์พิเศษของดีจากถังซานนั่นเองนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นแพ็กเกจนี้นะครับผมเห็นเขาบอกว่าต้องซื้อแพ็กเกจนี้ก่อนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าถ้าแพ็กเกจนี้หมดไปแล้วใน20ชั่วโมงเนี้ยแพ็กเกจของ 10,000 ปีนะครับจะมาเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราซื้อไอ้แพ็คเนี้ยเราจะได้แพ็กเกจ 10,000 ปีทันทีนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าอันนี้หมดไปปุ๊บมันจะได้ 10,000 ปีหรือเปล่าโอเคเรากดไปแล้วผมนี่ครับ พอเรากดซื้อปุ๊บนะครับผมก็จะมีแพ็คเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ3แพ็คนั่นเองนะครับก็จะมีแพ็ควงแหวนวิญญาณนะครับ 10,000 ปีนะครับได้ทั้งหมด6วงเนี่ยแหละครับผมโคตรคุ้มนะฮะสำหรับคนที่อยากได้นะครับใครเก็บ เพชรไว้ก็มาจัดกันได้นะครับแพ็คที่2คือแพ็คกระดูกวิญญาณนะครับผมสีม่วงนะฮะก็บอกไว้เลยว่าพลังเพิ่มเยอะมากๆนะฮะ และของไฮไลท์ของเราก็คือนี่เลยครับ แพ็คอุปกรณ์นะครับที่เป็นสีส้มนะครับโคตรดีนะฮะ ที่ผมนะครับคิดไว้ในใจนะครับก็คือที่คุ้มๆที่สุดน่าจะเป็นขวาสุดนะครับผมรองมาก็น่าจะเป็นซ้ายสุดนะครับที่3น่าจะเป็นอันกลางนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เลยนะฮะก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผม3แพ็คนี้นะฮะสำหรับสายฟรีก็มีโอกาสได้อยู่นะทุกคนนะอย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคนก็เอาวันนี้ไปก่อนก็ได้ครับผม 10,000 ปีนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับก็อันนี้คุ้มๆแน่นอนนะฮะมาจัดกันได้ไหนๆก็เรามาแล้วครับผมเรามาสุ่มกันแล้วกันเนาะเราเหลืออีก3ใบนะครับไปเริ่มกันเลยครับผมในการสุ่มนะครับไม่มีอะไรมากขอเปิดเสียงหน่อยละกันนะฮะไป ขอตัวดีๆหน่อยนะลูกพ่อขอตัวดีๆหน่อยนะ ขอตัวที่ได้ใช้ครับตัวนี้นะโอเคครับออสการ์ได้ใช้อยู่ครับผม โอเคครับผมออสการ์ได้ใช้นะฮะแล้วก็กดไปเรื่อยเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะฮะ น่าได้ตัว SSR แค่ตัวเดียวนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ รอบที่2กดไปครับผม ไปลูกพ่อไปบาคุกันชูดปรับเอา ตัว SSR ออกมาออกมาปึ๊บ โอ้โห อือหือ อือหือเฮ้ยเรียบร้อยผมได้ตัวไต่อู้ไปนะครับผมเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับไต่มู่สิคุ้มมากๆครับผมเอ้ยแล้วได้ตัวหนึ่งแย่ถังเชิญนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวละครหนึ่งเลยนะฮะเป็นสาย damage หมู่ที่โคตรแรงนะครับเจ็ดเคคุ้มว่ะคลิปนี้ก็คุ้มกดไปทีเผลอเลยแล้วกันไหนๆก็คุ้มแล้วไหนๆก็คุ้มแล้วขอมาสักตัวแถมๆไปลูกแถมๆไปลูก แถมๆไป skip ไปเลยละกันอุ้ยได้จูจูชิงมานะครับผมสำหรับผมนะฮะ ก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็น่าจะไม่ได้ใช้นะฮะแต่ในอนาคตไม่แน่นะทุกคนนะโอเคผมคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะจ๊ะบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.